อุปกรณ์และส่วนผสมก็มีดังต่อไปนี้ครับ หนึ่งแก้ว สองแก้วเล็กครับ สามนมข้น ตาอะไรก็ได้ครับแล้วแต่ และนมสดครับ และน้ำมะพร้าวเนื้อมะพร้าว แล้วก็น้ำแข็ง และขาดไม่ได้เลยครับเครื่องปั่นครับ ขั้นตอนที่หนึ่งครับเอาน้ำแข็งใส่ และขั้นตอนที่สองก็นำมะพร้าวที่เตรียมไว้ใส่ลง ไปครับ
เทลงเลยน่ะ
มึงจะพูดทำไม
ตัดออกแล้ว
เออ เอาไปเลยไปเลย
โอ้ยตัดไปเลยว่าออกนะ
ขั้นตอนที่สามนำนมข้นเทใส่ แก้วตวงนะครับ
สอง
ยังเสียง
สมอง
ปลาแม่งอยากคิดโอ้ สมอง
ไม่ให้
กูว่าเย็ดกับเขาแล้ว
แก้วเดียว
ขั้นตอนที่สี่นะครับนำนมสด
แก้วเดียว
เทใส่แก้วตวงครับ
พอ พอแล้วพอแล้ว
อยากต้องนมสด
เอาน้ำแข็งใส่อีกวะ
แล้วก็ปั่นเลยครับ
เป็นของกูนะกู
<laughs> แล้วก็เทแล้วก็เทใส่แก้วนะครับ
แล้วก็ตกแต่ง เอาซ่อนคนลง บอกว่าใส่น้ำแข็งอีกว่ะ ตกแต่ง
ออกตัว
เอามาซิมแม่ยัง
ก็บอกเอาละเอาทายไม่ก็ได้
มีสนิทเลย
จับ
ชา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  ทนกับตัวเองนานเหลือเกิน ใครใครเขาก็ยัง ไม่แปลกใจเลยที่ไม่มีคู่ครอง เธอมีใครหลายคนหมายปองฉันเองก็ยังคอยมอง แต่ไม่กล้าเหมือนเดิมจะทำฉันได้ ถ้าหากรักนี้ไม่บอกไม่พูดไม่กล่าวแต่เขาจะรู้รักหรือเปล่า อาจจะไม่แน่ใจอยากให้เขารู้ฉันคงต้องแสดงออก
แล้วเอาลิ้น หาเอาให้กันนะ
มาสิมึงยืนทำไม
มาสี่
เจ๊เขา
มาสามครับ
มาสามครับ
สวัสดีครับคุณอดิศร
สวัสดีครับคุณอดิศักดิ์
เอ่อเป็นไงครับ การแข่งวันนี้
ผม
ว่าน่าจะสูสีกันอยู่นะครับ
ผมรู้ว่าต้องชนะ
คุยกับตัวเองทำไมต้องกลัวเจอที่ไรใจมันเต้นรัว ทั้งที่บอกกับตัวเองเรื่อยมา ว่า ถ้าหากรักนี้ไม่บอกไม่พูดไม่กล่าวแล้วเขาจะรู้รักหรือเปล่า อาจจะไม่แน่ใจ อยากให้เขารู้ เธอเองต้องแสดงออก ไม่ใช่ให้ใครเขาบอก หรือไว้เขาเดาเอง ว่าเธอ รัก